สวัสดีครับพบกันแล้วครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้นะครับมา test เครื่องนะครับก่อนส่งนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอเมืองนะครับเราจะไปส่งพร้อมสอนนะครับเป็น DTF DFT นะครับหน้า สามสิบสาม เซนสองหัวพิมพ์ Dx11 นะครับเป็นชุดเริ่มต้นสำหรับระดับธุรกิจ หรือระดับงานพิมพ์เยอะๆหรือไม่ชอบความจุกจิกนะครับเพราะว่าเครื่อง DTF DFT เนี่ยมันจะมีหลายรุ่นนะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปนี้คลิปแรกนะครับผมก็จะแนะนำให้ว่าเครื่องนะครับจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆเลยนะครับก็คือหนึ่งก็คือเครื่องแบบนำหนึ่งหัวพิมพ์นะครับก็คือนำเครื่อง Epson นะครับรุ่นเล็กๆมาแปลงนะครับก็จะพิมพ์ช้าหน่อยนะครับและมีโอกาสเกิดปัญหาได้มากกว่าเครื่องเฉพาะทางแบบนี้นะครับแต่ว่าถามว่าใช้งานได้จริงไหมใช้งานได้จริงนะครับตอนนี้ตัวแปรที่ทำให้อาจจะเสียไวอะไรพวกนี้ก็อยู่ที่หมึกนะครับเครื่องเล็กหัวจะละเอียดกว่าตัวใหญ่พวกนี้มากนะครับเพราะฉะนั้นหมึกถ้า คุณภาพไม่สูงพอนะครับและเราหยุดใช้งานนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาการตันการหมึกขาวไม่ออกนะครับแต่ว่า หมึกส่วนมากถ้าเราใช้ประจำเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเกิดปัญหานะครับแม้จะเป็นแบบถูกนะครับหรือแบบคุณภาพสูงก็ไม่เกิดปัญหาเช่นกันนะครับทั้งตอนนี้นะครับ Fix Ink ก็มีแบบคุณภาพมาตรฐานนะครับที่ราคาไม่สูงมากนะครับลิตรหนึ่งนะครับห้าหกร้อยก็มีเช่นกันนะครับแต่ว่า หมึกถูกเนี่ยเราไม่ควรหยุดใช้งานนะเพราะว่ามันมีโอกาสตันนะครับแต่เราก็ test กับเครื่องที่เราใช้อยู่ที่ร้านนะว่าใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็ ยังไม่ตันนะครับแต่ว่าแนะนำให้ใช้งานบ่อยๆถ้าเป็นหมึกคุณภาพต่ำนะครับสำหรับคุณภาพสูงที่ใช้กันอยู่นะครับตอนนี้เราก็ปรับราคาลงมานิดนึงนะครับเพื่อ ลูกค้าจะได้มีกำไรที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าเราก็ยังคงหมึกไว้เป็นอันโรงงานเดิมนะครับมีหลายๆโรงงานนะครับเสนอเข้ามาซึ่งหมึกเดี๋ยวนี้มีตั้งแต่เจ็ดเหรียญนะครับก็คือสองร้อยกว่าบาทก็มีนะครับก่อนก่อนที่เราจะนำเข้ามาเนี่ยก่อนที่จะเสียค่าขนส่งนะครับ สองถึงสามร้อย บาทก็มีนะครับแต่เราไม่กล้าเปลี่ยนนะครับแต่ว่าเราก็ได้เลือกอีกเกรดหนึ่งมานะครับให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกนะครับก็คือ เป็นแบบ อีกเกรดหนึ่งที่บอกเมื่อกี้ก็คือเป็นแบบถูกนะครับบวกค่าขนส่งแล้วนะครับ test แล้วนะครับไม่อุดตันง่ายใช้งานได้ดีนะครับลื่นปริ้นลื่นไม่สะดุดนะครับก็มีขายเช่นกันนะครับวันนี้ก็คือมา test เป็นเครื่อง ตัวสองหัวพิมพ์นะครับ Dx11 นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับเครื่องปริ้นเล็กๆแบบนี้นะครับก็จะมีหัวด้วยกันอยู่สองแบบนะครับที่เป็นที่นิยมนะครับก็คือเป็น Dx11 นะครับหรือ ไอ สามพันสอง นะครับ ถ้า Dx11 เนี่ยหัวพิมพ์จะไม่แพงหัวพิมพ์ก็ไม่เกิน หมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเป็น ไอ สามพันสอง เนี่ยหัวก็ประมาณ สามหมื่น ปลายๆหรือ สี่หมื่น ต้นๆนั่นเองนะครับแล้วแต่ร้านนะครับก็เป็นหัวของ Epson เหมือนกันแต่ว่า ไอ สามพันสอง เนี่ยหัวจะทนกว่าและพิมพ์เร็วกว่านิดนึงนะครับแต่ปัญหาจุกจิกเนี่ยแน่นอนว่าหัวเขาแพงกว่าคุณภาพย่อมดีกว่านะครับ ก็จะ จุกจิกน้อยกว่าตัว Dx11 นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหัวนะครับสองหัวก็ แปดเก้าหมื่น แล้วเพราะฉะนั้นเครื่องพิมพ์ก็จะแพงขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นผมว่าถ้าอันนี้ก็เพียงพอนะครับแต่ว่าถ้างานหนักๆก็แนะนำเป็นหัวพิมพ์ ไอ สามพันสอง นั่นเองนะครับด้านหน้า ปกติแล้วเครื่องสองหัวพิมพ์เนี่ยเนื่องจากเขาพิมพ์ไวนะครับ เอ สาม เนี่ยประมาณนาทีกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเครื่องโรยกาวมาให้ด้านหน้าเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องมารอนะครับแล้วก็เอาไปโรยกาวนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราพิมพ์แค่รูปสองรูปนะครับเราก็ไม่ต้องต่อเครื่องโรยกาวก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้เปิดระบบเครื่องโรยกาวนะครับเพราะว่ามันจะมีควันนะครับแล้วก็จะมีเสียงดังอ่าเรา test ไปแล้วอันนี้ในขั้นตอนที่เรา test สุดท้ายที่เราจะไปส่งนั่นเองนะครับก็หลักการทำงานของเครื่องโรยกาวก็คือนะครับต่อฟิล์มมาด้านหน้านะครับเอามาอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโลม้วนเก็บนะครับด้านในเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ เมื่อโดนเซ็นเซอร์ปุ๊บมอเตอร์ตัวนี้จะหมุนนะครับทำงานควบคู่กันไปกับเครื่องเครื่องยิ่งปริ้นไวตัวนี้ก็จะยิ่งเก็บไวนะครับอยู่ที่เซ็นเซอร์ของตัว ตีกาวด้านนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับถูกออกแบบมาให้ แยกการทำงานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการอบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ การอบนะครับ การตีกาวนะครับเบรกเกอร์ควบคุมไฟนะครับตัวนี้เป็นโลด้านหน้าที่เป็นมอเตอร์นะครับสามารถถอดออกได้ง่ายนะครับถ้าเสียใช้ไปนานๆและเสียเป็นเรื่องปกติของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับถ้าเสียก็ ไม่ต้องใช้ช่างนะครับถอดออกมาได้ส่งซ่อมอะไรพวกนี้ส่งเฉพาะชุดนี้มาก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ เนี่ยครับก็คือจะแยกเลยนะครับระหว่างเตาอบนะครับ ตีกาวนะครับ อ่าอันนี้ตัวโรยกาวนะครับ ตีกาวอันนี้นะครับอ่า อ่าลูกค้าจะได้ยินนะครับตัวอบนะครับก็คือแยกทุกฟังก์ชันมาให้เป็นอิสระจากกันนะครับก็คือเราจะใช้อบอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือใช้โรยกาวหรือตีกาวก็ได้นะครับในกรณีที่เราปริ้นน้อยๆแผ่นเนี่ยเราก็โรยกาวมือก็ได้นะครับไม่ต้องต่อเข้าพวกนี้เพราะเข้าพวกนี้เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย ตอนจบมันจะต้องเอายุ่งยากนิดนึงจะมีขั้นตอนนิดนึงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำน้อยชิ้น ทำมือดีกว่าแล้วก็เอาเปิดเฉพาะเตาอบแล้วมาอบอย่างเดียวได้นะครับ ตัว หยุดไว้ก่อน